สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาต่อกันใน episode ที่ สี่ นะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องตัวการใช้ ADX นะครับ ADX มันใช้ยังไงนะครับ ก็คือ ADX คือตัวนี้เลยนะครับนี่หน้าตาของ ADX ก็คือเส้นนี้นะครับอ่า indicator แล้วก็ใช้ชุดนี้นะครับ พิมพ์ได้เลยนะ พิมพ์ในการค้นหาของเรานะว่า ADX นะครับนะแล้วเราก็เลือก ADX ปกตินะตัวไหนก็ได้นะ ที่มันเป็นตัวธรรมดาธรรมดาของเขาเนี่ย average direction index นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับเอาตัวธรรมดามานะอย่าเพิ่ง advanced นะครับ พอได้ค่าได้มาปุ๊บเนี่ย เราก็แค่ตั้งค่าให้เขาครับ ก็เราจะไม่ใช้ di บวก di ลบนะสองตัวนี้เราไม่ใช้นะ ใช้แต่ค่า ADX อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ระดับ level ที่เราใช้คือ ยี่สิบ นะ key level มันคือ ยี่สิบ นะฮะจะเป็นตัวบอกว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นออเดอร์นี้นะครับอ่าเนี่ยข้อมูลก็ไม่มีอะไรนะก็เส้น สิบสี่ นะ ADX ใช้เส้น สิบสี่ นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูในกราฟนะฮะแล้วมันจะเทรดยังไงตัว ADX เนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงก็คือว่าอ่าโดยที่เขาวิจัยมานะฮะ ADX เนี่ยถ้าระดับประมาณ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเทรนด์นะครับ เกิดเทรนด์หมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยนะต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วงที่เขาทำ sideway นั่นเองนะ โอกาสที่มันจะเกิด sideway ค่อนข้างสูงก็คือมันยังไม่เลือกทางวิ่งไปวิ่งมาเข้าไปเข้ามาเงี้ยเราก็จะเสียเวลา เสียเวลา money เรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มหลุดเหนือเส้น ยี่สิบ นะครับ แล้วเขาเริ่มเกาะเออเขาเริ่มหลุดเหนือยี่สิบ มาปุ๊บเนี่ยทิศทางราคานั้นจะเริ่มวิ่งชัดเจนเลย ถ้าเป็นขาขึ้นก็ขึ้นเลย ถ้าเป็นขาลงก็ลงเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันจะสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับดังนั้นตัว ADX อย่างเดียวเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใช้เป็นตัวในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ แต่มันสามารถประกอบในการตัดสินใจคู่กับระบบเทรดตัวอื่นได้นะครับเห็นไหมนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมฮะจังหวะที่เขาต่ำกว่าเนี่ยก็จะวิ่งช้าไหมครับค่อยๆไต่ตะมุตะมิตะมุตะมินะครับจนกว่าที่เขาจะเริ่มที่จะเบรกเส้น ยี่สิบ ขึ้นมาได้นะครับเขาจะเริ่มวิ่งแรงแท่ง volume มันจะยาวขึ้นเห็นไหมครับอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เขาบอกเรานะ ADX จะบอกเราเรื่องนี้นะครับแล้วก็ time frame ที่แนะนำก็ผมแนะนำสัก เอ็ม สิบห้า นะ เพราะว่าถ้า M ต่ำกว่านี้เนี่ยมันก็จะขึ้นลงเร็วไปนิดนึงนะครับโอเคไหมได้เลยนะฮะส่วนตำแหน่งนี้เห็นไหมครับอ่าก่อนหน้านี้เขาก็จะวิ่งเป็นไงครับวิ่งก็ช้าๆเป็น sideway เลือกทางอยู่นะครับ พอเริ่มเป็นเทรนปุ๊บเนี่ยถ้าพุ่งก็พุ่งเลยเกิดการกระชากแรงเกิดขึ้นนะอันนี้ก็จะเกิดการ false break ทำโครงสร้างนั่นเองเขาจะเริ่มทำ consolidation ของเขาแล้วฮะพอเขาเลือกทางได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งเลยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย เราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ ADX ก็เอาไปใช้ประกอบกับระบบเทรดข้างบนตัวอื่นที่จับเทรนนะฮะระบบไหนบ้างที่จับเทรนได้ก็อย่างเช่น Bollinger Band เอส เอ็ม เอ นะครับ Ichimoku อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตระกูล trend line หรือว่า trend line ก็ได้นะครับ trend line ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะที่สามารถที่จะบอกเทรนได้ เทรนทั้งหลายแหล่ตัวไหนก็ได้นะครับ เอามาบวกกับตัวนี้ก็คือเท่ากับว่า อย่างตัวนี้ผมใช้ Bollinger Band ยังไงครับ Bollinger Band เราจะเห็นว่าราคาในการจุดเข้าเนี่ยเราจะเข้าตรงไหน เราจะพิจารณาเข้าตรงแท่งเทียนที่ติดขอบ Bollinger Band นะ เปิดกับปิดเนี่ยคล่อม Bollinger Band นะครับ ไม่ได้เปิดอยู่ข้างนอกหรือปิดอยู่ข้างในนะครับ ต้องปิดกับเปิดเนี่ยคล่อม Bollinger Band นะกรณีขาขึ้นก็ต้องแบบนี้ถูกต้องนะครับ ปิดอย่างนี้ปุ๊บ และ ADX อยู่เหนือ ยี่สิบ เราก็จะเข้า order buy ทันทีนะครับ เราก็จะได้ order buy เข้ามา เปิด buy ปั๊บนะ เอส แอล เราก็จะอยู่ที่นะครับ swing low ก่อนหน้านะ swing low ก่อนหน้านี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ ที พี นะครับ อย่างน้อย หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อสอง นะครับ นี่ หนึ่งต่อสอง เป๊ะนะฮะ ประมาณนี้นะ ถึงพอดีนะ เป๊ะเลยนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง นะครับ ในการที่เราจะเล่นในเทรดนี้นะครับ อ่า เอส แอล เราก็จะมองที่ตรงตูดนี่เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่า แล้วถัดไปล่ะ เราดูว่าเทรดไหนอีกที่เขาสามารถที่จะเลือกทางนะฮะ เกาะ Bollinger Band สวยๆนะครับ อ่า อย่างตรงนี้ถึงแม้เขาจะเกาะนะครับ เกาะปุ๊บ เป็นไงฮะ เกาะแล้วก็ไม่ไม่เกาะต่อเนี่ย อันนี้เราก็พิจารณาออกได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าแบบนี้ไม่ work อ่ะ เส้นไม่อยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีแรงเห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมอ่า ตรงไหนอีกนะครับ นี่ ราคาลงนะฮะ เขาเกาะไหม อันนี้ก็ยังไม่เกาะ เกาะไม่สวยนะครับ เห็นไหมครับ ได้เลย